ยัง เอ้า สวัสดีครับผมทักทายผ่านทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ ด้วยละกันครับผมสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวน้ำครับผมวันนี้ก็ข้าม มาเป็นมือที่สองครับผมมาอยู่ทาง เวียงจันทน์ครับนะ พาทุกท่านพี่น้องเครื่องเสียงนะครับมาชมมาสัมผัสระบบเสียงทาง หมอลำฝั่งเวียงจันทน์นะครับ ก็เดี๋ยวก็ เตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้ต้อนรับบองดำครับ
ของมือมิกนะเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็มากับทีมงานซาวนัวครับอาจารย์เบียร์แล้วก็อาจารย์โอเล่อยู่นู่นครับกำลังไลฟ์สดอยู่ นี่ผู้นี้ก็สบายดีอาจารย์
สบายดี
เป็น อยู่กับนำเวทีบ่
แม่นครับ
จักปีแล้ว
สิบแปด
สิบแปดปี
แม่น
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นี่
สิบแปด
ตอนนี้สิบแปด
แม่น
อยู่ตั้งแต่น้อยเลยบ่
แม่น
เฮ้ยอีหลีบ่
แม่นครับ
อ่ะแล้ว ส่วนมากโซนงานที่รับเนี่ยไปโซนทางไหน
ภาคใต้
ลาวใต้บ่
แม่น ไปนำวงหมอลำ
ไปนำวงหมอลำเลยบ่
แม่นครับ เป็นมือมิกของวงหมอลำ
ปอน
มือซาวด์ของวงหมอลำ
เป็นมือสาวของวงหมอลำเลยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ลงระบบ กี่ใบนี่ซับเบสมื้อนี้
ซับเบสยี่สิบสี่ ข้างละยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใบ
ครับ
เสียงกลาง
ข้างละแปด
ข้างละแปดเนาะ
แม่น
ตุเสียงกลางใบหนึ่งมันจักดอกนี่จ้ะ
ห้า และอันนั้น
เสียงกลางสามบ่
เสียงกลางสาม แหลมสอง
แหลมสองเนาะ
แม่น
มี network บ่
มีครับ มีเวิร์กกับมีเจอ
ดอกลำโพง network เมเจอร์เลยบ่
แม่นดอก
ว้า
ดอก E
ของ P Audio บ่
แม่น P Audio จะเป็นของ E ตัว E
ตัว E E สองร้อยบ่
แม่น สองร้อย สองร้อย
สองร้อยหรือสามร้อย
โอ้ E สามร้อย ตัวนี้ตัว E สามร้อย
E สามร้อย S เนาะ
แม่น E สามร้อย S
ซับเบสนี่ดอกของอีหยังครับอาจารย์
อ่า มี อบอ้อม
มีของอบอ้อม
แล้วก็กิฟ
กิฟน้ำ
แล้วก็ P Audio
ว้า แล้วหู้แล้วหู้บอกว่าตู้ใดเป็นดอกของ ยี่ห้อไหน
รู้รู้
จำได้อยู่เนาะ
จำได้
แบ่งข้างกันบ่ได้แบ่งข้างกันบ่ว่า
แบ่งแบ่ง
ว่าอบอ้อมฝั่งนี้กี่ใบฝั่งนู้นกี่ใบ
แม่น ได้แบ่ง
แบ่งอยู่เนาะ
แม่น กิฟ เอ่อ กิฟนี่แม่นสิแปดใบ แปดใบทางข้างล่างนี่
อ่ะ อ่า
เบื้องแถวสอง แปดใบ
อ๋อ
กายนั้นแม่น P อบ อบอ้อมเบิด กายนั้นอบอ้อมเบิด
เออเอา ตู้เบสมันเป็นสูตรอีหยังครับอาจารย์เนี่ย
อ่า แซม
แซม
แม่น สูตรแซม
สูตรแซมเนาะ
ตีเอง
ตีเองเนาะ
แม่น
อ๋อ ชุดนี้นี่จักปีแล้วเนี่ย
ปาประมาณห้าหกปีได้
ห้าหกปี
แม่น
อันแต่ก่อนก่อนเป็นชุดนี้นะเป็นตู้
เอฟฮอน
เอฟฮอนบ่
แม่น
เอฟฮอนนี่ใช้กี่ปี
เอฟ เอฟฮอน โอ้ ใช้หลายปีเติบ
หลายปีเติบ
แม่น เกือบเข้าสิบปีได้ เอฟฮอน
แล้วเสียงกลางแต่ก่อนเป็นตัวตัวนี้บ่
บ่
เสียงกลางแต่ก่อน
ตัวนี้เราก็ได้ ได้ประมาณหกปี
ตัวนี้ได้หกปี
แม่น
ซูซีกับตู้เบสนี่นะ
แม่น พร้อมกัน
พร้อมกันเลย
แม่น
เอาแล้วเสียงกลางตัวก่อนนะเป็นตัวใด
เป็นของตีเอง
ตีเองเหมือนกัน
แม่น
รับงานเท่าไหร่นี่อยู่ฝั่งนี้โซนฝั่งนี้
โอ้ อันนี้เป็นงานของงานตัวเอง งาน จะเป็นเจ้าภาพเอง
อ๋อเป็นเจ้าภาพเอง
แม่น
ปกติเป็นคนอยู่อาจารย์อยู่เวียงจันทน์เลยบ่
บ่ อยู่ภาคใต้
อยู่เป็นนู่น
แม่น แต่ว่ามาใหญ่อยู่พี้
อ๋อมายาอยู่นี่
มาเฮ็ด
ก็เลยส่วนมากเวทีเครื่องเสียงเนี่ยก็ไปแต่โซนลาวใต้ฝั่งนู่น
แม่น เครื่องเสียงไปจากเวียงลงไปลาวใต้
เอออันนี้ใหญ่สุดในเวียงบ่ชุดนี้
แม่น ใหญ่ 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 ถือว่าใหญ่
ถือว่าใหญ่สุดในเวียงนะ
วงหมอลำที่ว่าใหญ่ ใหญ่ที่สุดละ วงหมอลำในวงหมอลำ
เพราะส่วนมากถ้าวงใหญ่ๆจริงๆจะอยู่อ่าสวรรค์ฝั่งโน้นเนาะ
แม่น สวรรค์ภาคกลาง ภาคกลางของลาว
เออภาคกลางฝั่งโน้นในเวียงเนี่ยส่วนมากจะเป็นผับมากกว่าเนาะ
แม่น มีแต่เป็นผับ
เออเอาอันนี้เป็นใหญ่สุดในเวียงแล้วนะครับพี่น้องครับนะเพิ่นมาลงแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะงานของเจ้าของนี่แหละนะก็เลยเอามาลง
เป็นเจ้าภาพเอง
เออเป็นเจ้าภาพเองคันคันเดียวเหรอไปคันเดียวบ่
แม่น
ว้าพี่น้องครับสิบสองล้อเลย
วงหมอลำแท้แท้แม่นใส่ข้างละแปด เบสข้างละแปด
เอ้า
มี มีสองวง สามวง วงหมอลำแท้แม่นเบสข้างละแปด
มี ใส่แค่สักค่าละแปดบ่
แม่น
แต่นี่คือลงชุดใหญ่
แม่น
เอาแล้วถ้าถ้าปกติคือแยกชุดบ่
แม่น แยกชุดกัน
ได้ได้กี่ชุดนี่
สาม
ได้สามชุด
แม่น
เอาแล้วมือสาวมาสามคนเดี๋ยว
แม่น มีสามคน
ป้าพี่น้องครับผมอ่ะก็เนี่ยฮะก็เดี๋ยวบรรยากาศเรื่องเสียงเดี๋ยวให้อาจารย์โอเล่เขาทำระบบให้ก่อนนะครับเจ้ามาเฮ็ดหยังแน่
อ่ากลับมาเฮ็ดซาวด์กับไอ้เฮ็ดระบบครับจูนระบบใหม่
จุนระบบไหม
เดี๋ยวท่าจักรก่อนครับจักรบ่ทันมา
เออ
จักรปั่นไฟ
จากที่นี่เขาเอิ้นหยังเครื่องปั่นไฟนะบ้านเฮา
จักรปั่น
จักรปั่น
จักรปั่นครับเขาเอิ้น
เออเครื่องปั่นไฟบ้านเฮานั่นน่ะ
แม่นครับเดี๋ยวท่าจักรก่อนครับ
โอ้ปะพาไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้องพาไปดูไกลๆครับนะเวทีเวทีเพิ่นบ่ใหญ่ดอกเวทีนะครับเครื่องเสียงปกติเพิ่นก็ลงข้างละแปดใบแค่นั้นแหละนะแต่อันนี้งานเจ้าของครับเป็นเจ้าภาพเองครับเพิ่นก็เลยลงชุดใหญ่นะครับนี่ฮะสุดแชมป์ตีเองครับงามครับพี่น้องระบบเสียงเนี่ยเราค่อยฟังกันครับตอนอ่าจูนระบบเสียงนะครับจานโอเล่นะฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดู power ก่อนครับมาดูกันว่าเล่น channel ละกี่ดอก channel ละสี่ครับ channel ละสี่สี่ดอก มันกำลังพักผ่อนอยู่ นี่ครับขุมพลัง เก้าพันสอง ครับ บ่แม่นตัวโปร ครับสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วก็มี เทคโน เอช คิว สิบแปด หนึ่งแผ่นนะครับ ตู้โหลด นี่โปรมีสองแผ่นครับ มีตัวโปรอยู่สองแผ่น ที ดี เค หนึ่งแผ่น อ่า ครอสก็จะเป็น ดี บี เอ็กซ์ ครับ ชุดนี้น่าจะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร มอนิเตอร์ ตอนนี้ทีมงานกำลังติดระบบไฟครับ ไฟแสงสีอยู่ อยู่ในแร็กนี่ก็ยังไม่ทันแกะ ตู้เสียงกลางจะเป็นของ เอ็ม เอ นะครับ ของโคราชครับ เอ็ม เอ นี่อยู่ปักธงชัยเด้อครับ ปักธงชัยโคราชครับผม
เอาล่ะเมื่อแรกนี่หอดแต่เมื่อวานเมื่อกี้
channel ละสองใบ channel ละสองใบเลยนะเนี่ย ข้างละแปดใบ อ๋อ นี่แหลมมันจะอยู่ตรงนี้สองฝั่งครับ แหลมจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นฮอลโหลด หนึ่ง สอง สาม แต่แหลมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบาย ลมนะครับ ด้านข้างของสองฝั่ง M Audio System ครับผม ปักธงชัยครับ ตู้ เจ้านี้นะครับผม ส่วนตู้เบสก็คือตีเองครับ ตีเอง แต่เป็นสูตรแชมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ System นะ System โดยรวม สวยงาม เดี๋ยวรอชมบรรยากาศช่วงเย็นนู่นเลยล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับว่ามันสิดังส่ำใดเนาะกับ ระบบเสียงชุดนี้นะครับผมนะฮะเขาบอกว่าอะไรนะ
ที่สองกับที่สามนี่กัน แล้วที่มีอยู่หาอาหารของบ้านห้องมีอยู่ ของดาวจ้ะ
หายากได้ถ่ายหมอลำมูฝั่งฝั่งลาวเนาะ
เดี๋ยวรอชมครับมื้อแลงแต่ตอนนี้ถ่าจักอย่างเดียวครับจักบ่มาเลยเดี๋ยวนี้
ระบบพันต่อแล้วแล้วระบบ
ระบบแล้วแล้วครับ
ระบบแล้วๆเนาะกินเบียร์ทาใช่ไหม
โอ
เบียร์ก็ได้
เบียร์ร้าน
้ยเบียร์ครับ
เออ
เบียร์ร้านเบียร์เลย
บ่เป็นหยังครับ
เออนี่
ร้านเบียร์
กินก่อนเลยก็ได้
นี่
เดี๋ยวคิดตังค์ทีหลัง
ใส่แล้ว เอา
เบิดแพ็คหนึ่งนี่ก็ไปบ่เป็นแล้ว
ประมาณนี้แหละพี่น้องครับเดี๋ยวส่วนเรื่องรายละเอียดเสียงเดี๋ยวค่อยฟังตอนอาจารย์โอเลทำระบบก่อนนะครับเจ้าคือมาหากินแต่ทางทางลาวเลยเนาะ
มีเมียอยู่ลาวเนาะ
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
อีหลีบ่ดิ
แม่อีนี่แหละจันเราเลยมีเมียอยู่ลาวเที่ยวมาหาเมียอะไร
ว้าความลับแตกแล้วเจ้าเนี่ย
ความลับแตกแล้วว่ะตายเลยโอ้ย
ตายจันเราเลยตาย
จะเอจะเอเปิดเผยความลับแล้ว
ตายตายตายค่อยว่าอยู่ทำไมจู่ๆก็ข้ามมาแต่ลาวข้ามมาแต่ลาววะ
หาเบียร์
งานอยู่แล้วพอดี
อ้างอ้างเด้นี่อ้างเด้ว่ามาทำระบบอยู่ลาวนี่อ้างเด้เขาอ้างเด้
แมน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 
หาเบียร์
มาหาผู้สาวเด้อมาหาเมียเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาเด้จาโอลีเอ้าเดี๋ยวรอครับรอจากปันมาก่อนครับในส่วนของระบบนี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ต่อสายสัญญาณต่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับขับเบสนี่กี่แท่นนะอาจารย์ขับเบสทับกี่แท่น
เอ่อห้าหก
หกบ่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแท็ก
เจ็ดแท่นบ่ channel ละสี่ดอกเด้
แม่นโอ้บ่บ่แม่นเอ่อหนึ่งสอง
channel ละสี่ดอกเอาดีๆ
อ่าอืมลืมแล้วเด้นี่
<laughs> ต่อทุกวัน
โดนแล้วบ่โดน
ต่อทุกมือนะ
โดนแล้วบ่
โอ้ยลืม
โดนๆได้ทำระบบใหญ่ที่เทื่อหนึ่ง
อ่ะรวยหลายศิลปะแดง
แค่ถือสามกองมานำเนาะ
ไปเอา
แต่มันก็ใส่บ่ได้สองช่องเหรอ
ไปเอามาตีลา
เราใช้บ่ได้แต่สองห้อง
มันสิพอใส่ดิพ่อเอ้ย
บ่เป็นจังซี่บ่พอ
อันนี้มิ่งหยัง
ถ้ากินมันก็ได้
เอ็กแอร์สิบแปด
ที่แอสิบแปด
เอ็ก เอ สิบแปดบ่
นี่
ยังก็ใช้ตัวก็เปียกอ่ะเปียก
สิบแปดมันพออยู่บ่
ให้เขาต่อ
ให้จิมมี่จิมมี่ไปเอา
พอพออยู่เนี่ย
พออยู่
จิมมี่มันจะมาหาอยู่
บ่ใช่บอก พออยู่เหลือเส้นหนึ่ง
สิบแปดก็พออยู่เนี่ย
พอ
พอ
อ๋อ
สิบแปด
มันยังเหลืออันหนึ่งคนตัวเส้นอันหนึ่งคนตัว
แล้วไปสัมภาษณ์อันหางเครื่องบ่หางเครื่อง
เอาห้างเครื่องมาแล้วบ่
ศิลปันเลย
โอ้ย
หางเครื่องก็เจ้าพบมาพร้อมกันบ่ได้บ่ล่ำหางเครื่องมาคันเดียวบ่ได้คันเดียวบ่ได้
เจ้าคือรถคันเดียวกันเลย
มาคันเดียวเนี่ยนะ
คันเดียวไปเลยดิ
มาคันเดียวมานำกันเลยล่ะเจ้า
เฮ้ย
มาจะ
นักดนตรีดนตรีมาเพิ่น
บ่เป็นเรียกคันเนี่ยคันเดียวดิคันเดียวมาดิ
มาเกือบห้าร้อยกิโลได้บ่เนี่ยมันไกลได้บ่เนี่ย
คันเดียว
มาจากลาวใต้มาสี่ร้อยห้าร้อยกิโล
เจ็ด
เจ็ดร้อยล้านบ่เนาะ
เรื่องแล้วก็สิบอกประมาณแปดร้อยสามหอสำนักงานมั้ง
เออ
แซ่บบ่
แสดงว่าคันเดียวนี่เบิดทุกอย่างเลย
ไม่ทุกอย่าง
แบนยากเลย
รวมในค่าเดียวเลยเลยสิบสองล้อ
คุ้มดิสิบสองล้อ
อืม มันยาวสิบสองเมตรเลย
เออ
เออ
เบิดเบิดเลย
ไป
ตู้ของวัดตู้ของวัด
เอาโอเคครับ เดี๋ยวรอฟังแล้วกันครับ อีกสักคลิปหนึ่งครับ